สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่กับเหรียญเมตตาบารมีครับ จัดสร้างปี 2567 นะ รูปแบบเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์โอ้โหใบหน้าคมชัดเลย ด้านหลังนี่โอ้โหเป็นนะคะเลขยันต์ที่ไม่ค่อยได้พบเห็นนะ เกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยครับโอ้โห รุ่นนี้นี่ด้านหน้าเป็นพิมพ์ครึ่งองค์ด้านหลังเป็นยันนะครับ รุ่นนี้ผมชอบตรงกล่องด้วยนะนี่กล่องครับ เป็นกล่องกำมะหยี่อย่างดีอย่างนี้เลยนะครับ กล่องกำมะหยี่อย่างดีเลยกับรุ่นเมตตามหาบารมีครับ ใบข้างหน้ากล่องก็จะไม่มีสกรีนอะไรนะ แต่ข้างในกล่องจะเป็นชื่อรุ่นนะครับอ่ะมาดูความสวยของเหรียญเลยนะครับ รุ่นนี้ก็อันนี้เป็นเนื้อ 2K นะครับ ลงยาจีวโอ้โห masterpiece อีกอะ <laughs> หมายเลข 24 มีทัวตอกอย่างอื่นเพิ่มไหมโอ้โห ยันสวยนะครับ คมชัดนะ อันนี้เป็นเนื้อ 2K นะครับ โอ้สวยเลยนะ นะการลงยาจีวรต่อ 9 รอบครับ เป็น 2K พ่นทรายด้วยนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยเลยนะครับอ่ะเหรียญต่อไปเมื่อกี้ผมโชว์จะเป็นเนื้ออะไรครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาได้ดีเลย ลงยาเป็นลงยาพื้น น้ำเงินขอบแดงนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าข้างหลังตอกอะไรไหมโอ้โห masterpiece อีกแล้ว masterpiece ครับ กึ่งออกม่วงๆเลยนะสีนะ <laughs> อันนี้หมายเลขเป็นเลขไทยเทคโค้ดอื่นไม่เห็นนะครับ เห็นแต่เลขโค้ด run number นะอ่ะสุดท้ายตัวอย่างก็จะเป็นเนื้อน่าจะเป็นมหาชนวนใช่ไหมครับอย่างนี้ ต่อโค้ดคำว่าเฮงครับ โอ้โห นี่โอ้นี่สวยอะคลาสสิกอีกแบบนะ โอ้โหมีจีวรหมายเลข5ตัวเดียว โอ้โห น่าจะมีโค้ดออ่างดาวกระจายเป็นโค้ดหลวงพ่ออิ่มสักหน่อยนะเนี่ย โอ้โห ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ